อัจฉราพร ร่ำไห้ขอบคุณแฟนวอลเลย์บอลไทย ภูมิใจเพื่อนๆ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความเสียดายที่หลายคนลุ้นกันหนัก ซึ่งทางด้านอัจฉราพร คงยศ ดาวตบวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ออกมาเปิดใจหลังแพ้สหรัฐอเมริกา ในศึกลูกยางโลก สองพันยี่สิบสอง หลังจากที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย แพ้ทีมชาติสหรัฐอเมริกาไป สองต่อสาม เซต หลังจบเกม เพียวอัจฉราพร คงยศ หนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญของทีมสาวไทย กล่าวว่า หนูดีใจมากๆค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้รับชัยชนะในนัดนี้ แต่หนูก็ดีใจกับการแข่งในแมตช์นี้มากๆ ก็คือแบบเราสู้กันยิบตาจริงๆ ฝั่งเขาก็ไม่ยอมเหมือนกัน หนูรู้สึกว่ามันเป็นแมตช์ที่ดีมากๆ แล้วก็เป็นแมตช์ที่น่าประทับใจ และก็จะเป็นแมตช์ในความทรงจำของเราหลายๆคนค่ะ ส่วนบทสรุปชิงแชมป์โลก ถือว่าเราได้ทำตามเป้าหมาย และค่อนข้างได้เกินเป้าหมายด้วยในรอบแรก ถึงแม้รอบสองเราจะแพ้ทุกนัด แต่หนูเชื่อว่านี่แหละคือประสบการณ์ของเราจริงๆ ที่เราสามารถเก็บเกี่ยวและนำไปใช้ เพื่อพัฒนาทีมของเราให้ดียิ่งๆขึ้นไปค่ะ นัดนี้ก็ทำเต็มที่เล่นให้สนุก เล่นของเราไป เพราะที่เหลือก็เป็นกำไรของเราแล้ว ไม่อยากให้ทุกคนกดดัน หรือแบกความเครียดไว้ อยากให้แมตช์นี้ปลดปล่อยทุกๆอย่างที่เราซ้อมกันมา เอาออกมาใช้แมตช์นี้ให้หมด ก็ขอบคุณแฟนๆ ที่เชื่อมั่นในตัวพวกเรา ไม่ว่าจะในวันที่พวกเราแพ้หรือชนะ ก็ยังอยู่ข้างๆเรา อยากขอบคุณ และช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิวค่ะ